ขอโทษด้วยนะเขาเป็นคนงี่เง่าที่พ่อแม่ฉันอยากให้แต่งด้วยพวกเขาสนใจแต่เรื่องรวยและเกลียดคนจนนั่นแหละแม่ถึงได้หยาบคายกับคุณพวกเขาไม่รู้ว่ารวยจริงๆเป็นยังไงเปล่าดิปโปรดล่ละคุณจะไม่ถอนตัวใช่ไหมโอ้ไม่ไม่ไม่ไมผมทุ่มสุดตัวเมื่อผมสัญญาแล้วผมก็จะรักษามันผมจะไม่เล่นงานคุณแปลว่าเว้นแต่คุณยอมให้ผมทำ ถ้าเราผ่านวันนี้กับครอบครัวฉันไปได้ฉันจะยินยอมทุกอย่างเลยและจะเพิ่มให้สามหมื่นสำหรับที่ทนกับครอบครัวฉันก็นะผมจะตั้งตารอนะแต่ว่าไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณผมโอเคไอริสรู้ไหมว่ามาร์คัสกำลังเจรจาทำข้อตกลงกับฮาวิสแลมเบิร์ดอยู่ไม่ค่ะแม่หนูไม่ทราบหนูไม่รู้ด้ซ้ำว่าคุณแลมเบิร์ดคือใครฮาวิสแลมเบิร์ด หยุดอย่าขยับยกมือขึ้นใจเย็นทาหารมีกาแฟให้กินไหมอาการหนาวจนไข่แข็งเลยพื้นที่นี้เป็นเขตควบคุมทาหารกลับหลังเดินออกไปซะไม่งั้นฉันจะทำให้แกตัวอุ่นขึ้นด้วยกระสุนทั้งแม็กั็จะเป็นการกระทำที่โง่เง่าโคตรไปบอกในพลเอาเลนว่าฉันมาแล้วก็ถอยไปสร้างทางหารในพลอันเลนแหแกคิดว่าแกเป็นใครประธานาธิบดีเรื่องไง ท่านไม่รับแขกที่เดินเข้ามากับชุดสูทเวอร์เร์พอยไปไม่งั้นฉันจะจัดการแกทำบ้าอะไรพลทหารท่านครับนักต้มตุนนี่พูดหวานล้อมเพื่อเข้าไปในพื้นที่หวงห้ามนักต้มตุนเหรอนี่คือเดเมนเบลนซีโอของแอตลาสดีเฟนกรุปบริษัทคู่สัญญาทางทหารเขาควบคุมการค้าอาวุธทั่วโลกคนเดียวไอ้โง่เอ้ยขอโทษครับท่าน ผมมันโง่ครับท่านครับได้โปรดยกโทษสำหรับความโง่ของผมพักพอทหาหานเลิกไปท่านสุภาพบุรุษขี่ปนาวุธข้ามทวีปที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลใช้เวลา27นาทีในการเข้าถึงเป้าหมายทั่วโลกถ้าให้ศัตรูมีเวลา27นาทีในการเตรียมตัวแล้วเริ่มโจมตีตอบโต้มันเป็นจุดอ่อนแต่ไม่มีตัวเลือกที่ดีแล้วมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เหรอนั่นไม่ได้อยู่ในหัวผมเราทำได้ดีกว่านี้ ผมทำได้ผมเลวเวลา27นาทีเหลือแค่3นาทีว่าแล้วคุณคงข้องใจงั้นให้ผมแสดงให้ดูถ้าสุภาพบุรุษผมขอ,อนำเสนอขีปนาวุธไทยท่านคุณสามารถโจมตีทุกที่ในโลกภายใน3นาทีคุณทำได้แล้วเราเอาทั้งหมดเท่าไรก็ไม่สนเราจะเอาทั้งหมดคิดไปแล้วหระครับ เยียบก่อนที่จะไปท่านประธานาธิบดีอยากจะเลี้ยงมื้อเย็นคุณเป็นเกียรติมากครับแต่ฝากบอกท่านทีว่าผมไม่สะดวกคืนนี้ผมมีแผนอื่นแล้วคุณปฏิเสธท่านเนี่ยนะมีอะไรสําคัญกว่านี้อีกก็นะท่านก็รู้ผมค้าอาวุธหาเลี้ยงชีวิตพ่อผมหวงว่าผมจะตายแบบสดๆดังนั้นคืนนี้ผมจะไปเดทเพื่อหาว่าที่ภรรยา เมื่อเราแต่งงานกันแล้วรวมบริษัทครอบครัวโอเซนกรุ๊ปจะราคาเพิ่มเป็นสองเท่ามันมีแต่ได้กับได้เพราะผมจะรวยขึ้นและจะได้มีเซ็กส์กับคุณเมื่อไรก็ได้อืมใช่พ่อฉันบังคับให้ฉันหาสามีรวยๆแต่ฉันจะไม่ให้หนุ่มเมื่อวานซืนมาเกาะครอบครัวฉันหรอก ไปที่พ้นไอ้บ้านังบ้าเอ้ยช่างแม่งแล้วแล้วคุณทำงานอะไรล่ะก็นะผมเป็นพ่อมาคำให้ฉันแต่งงานแต่ฉันไม่อยากได้เมียที่ต้องการแค่เงินผมทำงานขายเนอะแล้วคุณล,าาละ่ะสาร่างานขายเหรอรายได้ปีละเท่าไหร่นั่นมันสำคัญเหรอใช่ <c oughs> โอเคเอ่อ ปีที่ดีๆก็1.5 1.8ง8ห้าหนึ่งจปเหรอพระเจ้านี่คุณมีเงินไม่พอที่จะเช่าห้องเตียงเดียวเลยด้วยซ้ำโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อจะให้ฉันมาเจอคนที่จนแบบนี้ทำไมเราไม่ทำความรู้จักกันก่อนคุยเรื่องเงินฉันขอผ่านเงินเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญเสียเวลาฉันจริงๆ ฉันปฏ <th ole> ิเสธมือเย็นกับประธานาธิบดีเพื่อเดชถ้าพูดถึงเสียเวลาและฉันหมายถึง1.5 1.8้านพันล้านเดชแย่ใช่ไหมคะพูดมาได้เลยฉันสาดแชมเปญใส่หน้าเขาไปพ่อคงโกรธตัดห่างฉันทิ้งเว้นแต่ว่าผมชอบรอยยิ้มของคุณเออแล้วเว้นแต่ว่าอะไร นี่อาจฟังดูบ้าๆแต่ว่าฉันจะทำให้คุณคุ้มกับเวลาคุณอยากแต่งงานกับฉันไหมแต่งงานเหรอนี่คุณทำให้คำว่าเดทครั้งแรกต้องรีบเปลี่ยนนะโอ้นี่คือเดทเหรอก็นี่คืนวันศุกร์และที่นี่ก็สวยอีกทั้งคุณดูดีมากนี่เป็นเดทที่ดีที่สุดของผมโอเค ในเมื่อเป็นเดทงั้นก็เข้าสู่ระยะทําความรู้จักฉันธุรกิจครอบครัวฉันกําลังแย่พ่อของฉันมีความคิดแบบโบราณพ่อคิดว่าทางแก้ปัญหาของเราคือให้ฉันแต่งงานกับหนุ่มรวยรวยเออผมปราบปลื้มนะแต่อะไรที่ทําให้คุณคิดว่าผมเข้าเกณฑ์คนรวยไม่สําคัญหรอกคุณหาได้เท่าไหร่ฉันไม่สนฉันแค่ต้องแต่งงานพ่อแม่จะได้เลิกมายุ่งตอนฉันแก้ปัญหาแต่งแบบมีสัญญาโอ้ได้เหมือนกันนะ ฉันรู้คนปกติเขาคงไม่ถามแต่ฉันจ่ายสามแสนก็ได้สิ่งที่คุณต้องทำคือเล่นตามบทนั่นไม่จำเป็นหรอกผมจะแต่งให้ฟรีๆผมคิดว่าว่าที่ภรรยาควรรู้จักชื่อผมหน่อยผมชื่อเดเมียนเอริสโอเซนยินดีที่ได้รู้จักค่ะยินดีเช่นกันครับบอกว่าคุณยังไม่มีแผนวันคริสต์มาสในฐานะคู่มั่นฉันอยากให้คุณพบครอบครัวฉัน ตั้งตารอเลยครับคุณเดมียันสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสนี่คือของขวัญที่คุณจะให้ครอบครัวโอเซนมูลค่าหลายพันล้านเลยให้ผมขับรถไปส่งของให้พวกเขาดีกว่าไม่จําเป็นผมจะขับรถไปเองเออแต่นี่เป็นรถของบริษัทผมสับสนนิดหน่อยคุณเป็นแขกแต่พวกเขากลับไม่จัดการหารถให้คุณพวกเขารู้ไหมว่าคุณเป็นใครผมยังไม่เคยเจอเลยหรือจะให้บอกตัวต,วตนผมนั่นแหละที่ผมต้องการผมอยากให้พวกเขารู้จักผม มากกว่าเงินของผมก็ได้ครับตามที่คุณต้องการเลยคะแล้วคุณคือแม่คะนี่สามีหนูเราคุยเรื่องคุณอยู่เลยสุขสันต์วันคริสต์มาสครับผมชื่อเดมียนอืมหวังว่าจะเป็นฝันร้ายแต่นายก็อยู่ที่นี่แล้วลูกฉันแต่งกับพนักงานขายจนจนจริงด้วยแม่คะให้เกียดกันหน่อยหนูชอบเขาให้ตายสิ คุณนายโอเซนครับคุณดูงดงามเหมือนเช่นเคยโอ้โหมาคัสเซอร์ไพรส์ได้น่ารักมากเลยไม่รู้เลยว่าเธอถึงแล้วอนายชื่ออะไรนะเดมิอียนงานขายเอ้าเดเมียนใช่เดเมียนนับว่าเป็นเกียรตินะนี่คือมาคัสวอตัน ทายาทของวอตันกรุ๊ปและเป็นชายคนเดียวที่คู่ควรแต่งกับลูกสาวของฉันงั้นเธอเลือกแต่งงานกับนี่เลยไอริสน่าประหลาดจริงจิิน่าประหลาดใช่จะพูดว่าไงดีไอริสภรรยาผมรู้นิยมดีอย่าหยาบคายสิ ไม่รู้เลยว,ว่าพูดกับใครอยู่ผู้ชายคนนี้วอลตันกรุ๊ปมีรายได้เดือนละ30ล้านนายไม่มีทางหาเงินได้มากขนาดนั้นทั้งปีแล้วคุณจะเซอร์ไพรส์ขอโทษดคาเดเมียนนี่ไม่ใช่อย่าลำบากเลยครับคุณนายไร้ประโยชน์ที่จะอธิบายกับคนแบบเขานะ่ เธอพูดถูกมาคัสอย่าเสียเวลากับพวกสิ่งลบๆดีกว่ามันเป็นคร <Christmas. S 1> <laughs> ิสต์มาสคริสต์มาสฉนจะ้ะขอโทษด้วยนะเขาเป็นคนงี่เง่าที่พ่อแม่ฉันอยากให้แต่งด้วยพวกเขาสนใจแต่เรื่องรวยและเกลียดคนจนนั่นแหละแม่ถึงได้หยาบคายกับคุณพวกเขาไม่รู้ว่ารวยจริงๆเป็นยังไงเปล่าดิปโปรดล่ะคุณจะไม่ถอนตัวใช่ไหมโอ้ไม่ไม่ไมผมทุ่มสุดตัว เพื่อผมสัญญาแล้วผมก็จะรักษามันผมจะไม่เล่นงานคุณแบบว่าเว้นแต่คุณยอมให้ผมทำถ้าเราผ่านวันนี้กับครอบครัวฉันไปได้ฉันจะยินยอมทุกอย่างเลยและจะเพิ่มให้สามหมื่นสำหรับที่ทนกับครอบครัวฉัน <c oughs> ก็นะผมจะตั้งตารอนะแต่ว่าไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณเอผมโอเค ไอริสรู้ไหมว่ามาคัสกำลังเจราจาทำข้อตกลงกับฮาวิ่งแลมเบิร์ตอยู่ไม่ค่ะแม่หนูไม่ทราบหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแลมเบิร์ตคือใครฮาวิ <Harvey S 2> <อ>่งแลมเบิร์ตเขาคือรองผู้บัญชาการคนที่สองของผู้รับเหมาด้านทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกแอตลาสและด้วยการหนุนจากคุณแลมเบิร์ตเราจะขยายวอตันกรุ๊ปไประดับโลกและเพิ่ม ผลกำไรเป็นสีเท่าโออเห็นไหมไอริสมาคัสน่าประทับใจมากเขาขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง <c oughs> เขาเป็นผู้ชายที่ลูกควรแต่งงานด้วยไม่ใช่พนักงานขายคนนี้นายเขาไม่มีวันที่จะได้นัดพบกับคนที่มีอิทธิพลอย่างฮาวิแลมเบิร์ตไม่อยากรู้ว่าฮาวีเป็นคนสําคัญสำหรับคนนอกกองทัพฮาวิเหรอบ้านหลังนี้เราให้เกียรติกัน และนายไม่ได้สนิทกับเขาจนเรียกชื่อเขาได้โอ้แต่ผมสนิทเขาเป็นเพื่อนเก่าผมเพื่อนเก่าอะเป็นไปไม่ได้เขาเป็นแค่พนักงานขายเขาแค่กุเรื่องขึ้นมาจะได้ดูไม่แย่ต่อหน้าไอริสตรงกันข้ามเลยฉันรู้สึกสงสารเธอจริงๆไม่เพียงแต่สามีเธอไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เขายังชอบโกหกอีกด้วยน่าละอายจริงไม่ต้องห่วงคนสวยถ้าเขามีปัญหาเรื่องเงินฉันช่วยได้นะไม่เป็นไรขอบคุณโอ้นี่มันช่วงคริสต์มาสฉันช่วยนายหางานที่ลูกผู้ชายทำได้นะนายไปขัดส้วมที่บริษัทฉันได้ถ้านายโชคดีอาจจะได้เห็นแวบ,บหนึ่งของ<ส>เพื่อนเก่านายตอนกำลังออกจากห้องน้ำมาคัสหยุดนะ ฉันไม่สนใจว่าเขาจะจนเขาเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านายฉันจะไม่ยอมให้นายดูถูกเขาขอบคุณที่รักแต่ไม่ต้องห่วงพวกเขาก็ใจผมพลาดอันที่จริงผมโออะช่างมันเงินจริงๆะเออคุณพ่อฉันคุยธุรกิจกับคุณลำเบิดอยู่ เหมาที่จะพิสูจน์ว่านายโกหกครับอะไรนะคุณลำเบิดอย้า้ผมไปเจองั้นเหรอครับเขาผมจะไปเดี๋ยวนี้คุณลำเบิดยังไปไม่ถึงแต่ว่าเขาย้ายให้ฉันประชุมด้วยฉันจะไปยืนยันกับฮาวี่เพื่อนเก่าของนายว่าเขาไม่เคยเจอนายมาก่อนไอ้คนจอมโกหกรอไม่ไหวแล้วถ้านายพร้อมที่จะขอโทษรู้นึว่าจะหาฉันได้ที่ไหน <c oughs> นายสิที่ต้องขอโทษเอาละครับคุณนายโอเซนอไอริสผมต้องไปแล้วเพราะผมมีเร่ธุรกิจต้องไปคุยไม่ต้องห่วงผมจะกลับมาพร้อมกับของขวัญคริสต์มาสไอริสทำตัวหยาบคายกับมาคัสได้ยังไงและเดเมียนด้วยนายมันโกหกแม่คะ่ะหยุดนะเราจะไปงานบ้านปู่สายนะไปกันเถอะ สุขสันต์วันคริสต์มาสอแมนดาไอริสฉันดีใจจริงๆที่เธอไม่ได้พาไอ้ขี้แพ้หน้าสมสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนคุณแปลกหน้านี่ใครอ่ะคุณคือทอมสินะดีครับผมเดเมียนสามีของไอริสงั้นได้ก็คือพนักงานขายจนๆที่แต่งกับไอริส เดยไม่มาเจอเครอบครัวก่อนสินะโอ้เขาไม่ได้แค่ร์เรื่องไอริสเขาแค่แต่งเพื่อเงินเราฟังนะพ่อหนุ่มเราทุกคนมีส่วนร่วมในธุรกิจนายจะเดินเข้ามากับไอริสแล้วขโมยจากเราไม่ได้แม่บอกแล้วเอาไอ้ภาระนี่เข้าบ้านมันคือความผิดพลาดพอได้แล้วนี่คริสมาสนะถ้าทำตัวสุภาพไม่เป็นสามีหนูกับหนูจะไปจากที่นี่ไอริสอย่าเครียดนักสิเราก็แค่ล้อเล่นคืนนี้ถ้าเป็นแขกเธอจะไปไม่ได้มาเถอะมานี่เด้อ ขอโทษนะเดเมียนธุรกิจครอบครัวกำลังมีปัญหาและพวกเขาหวังพึ่งมาคัสให้ช่วยโดยให้ฉันไปแต่งไม่มีเรื่องส่วนตัวหรอกพวกเขาแค่เห็นคุณยืนขวางทางเงินนะมันน่าขำดีที่พวกเขาต่อต้านผมโดยที่ไม่รู้เรื่องของผมเลยฉันรู้ทุกอย่างที่ฉันต้องรู้เกี่ยวกับคุณ คุณต่างจากพวกคนที่เขาอยากให้ฉันคบคุณเป็นคนดีคุณทําได้ดีมากนี่เป็นไม่กี่หมื่นที่คุ้มค่าที่ฉันเคยจ่ายก็นะผมแค่รักษาสัญญาแล้วก็ไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณผมมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณคุณเป็นคนพิเศษและฉันรู้สึกผิดที่เราต้องรีบแต่งงานโดยที่เราไม่ม,มีเวลาสร้างสัมพันธ์แต่บางทีคืนนี้เราอาจจะทำได้ไอริสคะเอ่อ ฮคสวัสด,ดีเลสลี่นี่สามีอาเดเมียนเดเมียนนี่หลานฉันเลสลี่สุขสันต์วันคริสต์มาสอาเดเมียนสุขสันต์วันคริสต์มาสเด็กน้อยผมไม่รู้คุณมีหลานไม่งั้นคงเอาของขวัญมาปัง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 ,ปงโอ้อาเ <laughs> ดเมียนเปิดงานของหนูเล่ามากอาให้เงินหนูไปใส่ปืนให้เต็มได้ไหมคะโอ้ได้สิเจ้าหนูหนูขอผิดคนแล้วเขาแค่ไอ้ขี้แพ้จนๆน่ะเขาไม่มีเงินให้หรอก ใช่ไหมเดเมียนเลสลี่เดเมียนไม่มีเงินหรอกพ่อคะคดแพ้จะจน,จนคืออะไรอ๋อก็แค่คนที่โง่เก่าเกียดคร้านแล้วก็ไม่มีเงินพอจะกินอะไรฟังดูเศร้าใช่ไหมล่าออไม่นะหนูขอโทษจริงๆค่ะเดี๋ยวไม่น่าขอเลยทอมเลสลี่พ่อหนูรอเล่นนะแต่แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินอ้าก็พาหนูไปที่ไหนไหนได้นะเลสลี่อ้าก็อยากเติมปืนเงินให้นะแต่ตอนนี้อ้าไม่มีเงินสด จะหนูเอานี้ไปแบงค์เขาจะเติมเงินให้หนูโอเดเมียนแบงค์คงไม่สนใจถอนเช็คที่มีค่าน้อยกว่ากระดาษที่พิมบอ,อกมาหรอกนะหนึ่งจุดห้าล้านเหรอหนึ่งจุดห้าล้านบาทนายเอาเงินเนี่ยมาจากไหนอ่ะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเว้นแต่ว่าเดเมียนฉันไม่รู้นายมาจากไหนแต่ในโลกความจริงเช็คปลอมเป็นอาญาก,กร,รมหุ้ยว่าหันแล้วเชียวเขาไม่มีเงินมากเท่านี้หรอก เขาแค่อยากจะอวดเช็คของเขาไรค่ะไม่ใช่นะเลสลี่เอาไปขึ้นเงินนะเสื้อผ้าของไอ้เทิมนี่ไม่มีแบรนด์ด้วยซ้ำถ้าอยากแกล้งเป็นคนรวยพยายามหาเสื้อผ้าดีๆใส่หน่อยแทนที่จะใส่ของปลอมถูกๆถูกๆเหรอนี่สั่งตัดพิเศษโดยเดเมียนนายทำให้ครอบครัวนี้ต้องอับอายกล้าโกหกเด็กเพื่อปกป้องอีโก้ตัวเองเอาไปยดจริงๆ รู้ไหมผมสงสัยว่าทําไมธุรกิจครอบครัวคุณถึงย่าแย่แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วละ่ะพวกคุณรีบด่วนสรุปและมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าคิดว่าผมเป็นไอ้ขี้แพ้จนๆเหรอพิสูจนสิเอาเช็คไปขึ้นเงินเอาไปแบงก์เลยแล้วเมื่อคุณพร้อมจะขอโทษผมกับภรรยาจะรอยอยู่แล้วถ้าเช็คมันเด้งละ่ะไม่มีทางนี่เป็นคริสต์มาสครอบครัว ฉันไม่อยากเสียเวลากับไอ้ขี้แพ้เห็นด้วยทอมมาช่วยฉันทำมื้อเย็นฉันต้องดื่มอะไรหน่อยใครเอาของขวัญคริสต์มาสนี้มามาจากเดเมียนค่ะของขวัญเล็กน้อยที่ผมให้ครอบครัวนะครับเราเปิดตอนมื้อเย็นก็ได้ฉันไม่อยากให้พ่อโกรอฉันควรเช็คดูเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่ราคาถูกหรือไม่เหมาะสมไม่นะเฮ้ยเอย้คนแกรง่งนายไอยของขวัญคริสต์มาสข,ของนาย โกเวกอะไรกันนะฮะคุณปู่คะนี่คือสามีหนูเดเมียนคนที่หนูเล่าให้ฟังสุขสันต์คริสต์มาสครับคุณปู่ดีเลยดีเลยไม่สูงเกินไปแต่รูปหล่อพวกเธอเป็นคู่ที่น่ารักดีเฮ้ยพ่อครับพ่อทำอะไรอ่ะพ่อต้องพักผ่อนไม่รอไม,ไม่ไหวฉันจะได้เจอหลานสาวสุดเที่รักมีปัญหาอะไรไหม คุณปู่คะทุกคนมื้อเย็นพร้อมแล้วไม่ไหมหนูเนาะเดี๋ยวมาขึ้นงินที่อาให้เช็คมาคะ่ะพ่อบอกว่าเป็นของปลอมแต่อาเดเมียนบอกว่าเป็นของจริงและเขาเป็นคนดีคุณช่วยขึ้นเงินได้ไหม1 5จห้าล้านบาทพี่ว่าอาของหนูคงแกล้งหนูแล้วละ่ะออโทษทีนะเออพี่ไม่รู้นี่เป็นของจริงจ้ะพี่จะขึ้นเงินให้เดี๋ยวนี้เลย ไอริสผมจะหาเ้าอีได้จากไหนโอ้หน้ยอยากจะร่วมโตะ๊ะกับเราทั้งที่ไม่มีใครต้องการนายเลยเขาเป็นสามีไอริสทำไมเธอถึงไม่คุณปู่ครับเราไม่รู้เลยซ้ำว่าไอริสแต่งงานมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดเฮ้ปู่ไม่กังวลว่าเขาจะมาเอาเงินของเราเหเรอเียนเมียนไม่ใช่คนแบบนั้นไอริสเราแค่ระวังหลังให้เธอโอเคนะจริงๆนะผู้ชายแบบเนี้ยแต่งกับซีโอโอเซ็นกลุ่เนี้นะ ถ้าเขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วเขามาอยู่นี่ทำไมพอได้แล้วนี่มื้อเย็นวันคริสต์มาสนะทุกคนต้องให้เกียรติกันเดเมียนฉันมีของขวัญให้หนายคงมีคนเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นสุนัขเ <c oughs> ยี่ยมมากน้องพี่ <c oughs> <c oughs> โถ่ไอลิสสามีเธออ้อนวอนขอสมบัติเ,าเราเหมือนหมาหน้าสมเพศ ก็จะทำเหมือนเขาเป็นหมาเอมเอนด้าเธอล้อเล่นใช่ไหมอันที่จริงผมไม่หิวพอดีโอ้ไม่กินอาหารที่เราให้สินะนายมันน่าเงินไม่รู้จักบุญคุณฉันสับสนแล้วนะโอเคครับปูหนูอธิบายให้ฟังว่าทุกคนคิดอะไรเดเมียนไม่คู่ควรกับไอริสไม่แม้แต่นิดเขาหลอกลูกสาวผมด้วยเช็คปลอมๆก็คือแบบอย่างที่แย่เป็นคนโกหกศึาวันคริสต์มาสค่ะ เชคเป็นของจริงค่ะพ่อ